ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบเน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไหวเพื่อโบ มาตั้งไหว เพื่อ คุณพระพุทธ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพาลูกศิษย์ทุกคนนะครับเข้ามาดูเพจจริงของอาจารย์น๊อตตี้นะครับก่อนอื่นเลยเราค้นหาเพจว่าอาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงานะครับก็จะเป็นตามที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะครับภาพปกก็จะเป็นภาพนี้นะครับนั่งปกพญานาคนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่ที่ 4,800 แล้วนะครับกดถูกใจรูปนี้นะครับไทม์ไลน์ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นป้ายนะครับคนผู้ติดตามตอนนี้ 28,000 นะครับเพราะว่าเพจอื่นนะครับปลิวไปแล้วที่เห็นนอกจากนี้คือเพจปลอมนะครับเพจจริงก็จะมีเพจนี้นะครับตอนนี้เล่นเพจนี้เป็นเพจหลักนะครับผมยังไงก็ติดตามเพจนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ กับอีกเพจหนึ่งตำหนักปู่ใหญ่คนอันนั้น 300,000 กว่าคนนะครับก็จริงเหมือนกันแล้วก็ณัฐพงศ์อันนั้น2 ล้านกว่านั้นก็จริงอันนี้พอกดเข้ามาก็กดให้มันเป็นถูกใจแล้วถูกใจแล้วกำลังติดตามและตรงกระดิ่งนี้ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปมันจะมีตรงฟีดข่าวตรงนี้ให้เราตั้งเป็นกดเข้าไปเลยให้เป็นรายการโปรด นะครับเลือกรายการโปรดแล้วกดแล้วก็ตรงวิดีโอนี้ให้เลือกเป็นทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทุกอย่างนี้เป็นทั้งหมดแล้วก็กดออกได้เลยครับนี่ก็จะถูกต้องครับเพจจริงตอนนี้ 28,000 เด้อนะครับฝากทุกคนเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับอาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงาครับ
กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยนะครับ อันนี้ก็วันที่ 21 นะอาจารย์ก็มาให้ แนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งเวียดนามนะครับ แนวทางวันนี้อาจารย์ก็จะเอามาลงให้นะครับให้ลูกศิษย์ติดตามกันนะครับ เมื่อวานเนี่ย พิเศษก็3วันติด พิเศษ3วันติดห้อง VIP ก็โอ้โหปังอีกแล้วนะครับ VIP ก็เข้า VIP ก็3มาก็3วันติดเหมือนกันพิเศษกับ VIP แข่งกัน3วันติด แต่ว่าทางด้านปกติตายนะฮะตายมาตายแล้วปกติก็เลยเข้าทางด้านพิเศษกับ VIP วันนี้ก็จะมีหวยลาวด้วย หวยลาวอาทิตย์ก่อนก็เข้า ตัดตัวตัด เข้าตัวตัดนะครับ อาจารย์กำลังดูวิธีทำห้อง
หน้าต่าง2 บานไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลยซึ่งผมจะติดตั้งแอร์พวกโมเดลอะไรครับขาดหมดแล้ว
เนี่ยผมกำลังดูวิธีประกอบโต๊ะอยู่ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำแนวทางให้ครับผม
เป็นภาพโปสเตอร์ จะต้องทักเพจไปโทรไปหาทางบริษัทแล้วก็ทักไลน์ไปคือเตียงไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะผมก็จะแล้วก็มีไฟดับผมได้นี่ก่อนแล้วกันนะครับต่อมาทีเด็ดของผมเลย เวนเจอร์มากอะไฟคือผมแต่งห้องให้มันสวยไม่งั้นดูในกล้องดิในกล้องสวยมากเว้ยอยู่ฝั่งนี้หมดอันนี้ก็เป็นคอมผมนะไมค์ใช้บูเยตินะครับผมนะจออันนี้ก็27 นิ้ว114 เฮิร์ตซ์ภาพ 2K อันนี้ก็แบบจอโง่ๆ 2-3 พันนะครับจอนี้ใช้มาประมาณมากกว่า 7-8 ปีแล้วอะแล้วก็กล้องอันนี้ DIY นะ สวยนะแสงสีเสียง <laughs> งานวัดประวัติเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อด้วยตัวเอง โอเคเป็นยังไงน่าจะรีวิวหมดแล้ว
โอเคครับ อ่ะวันนี้แนวทางอาจารย์ก็จะให้เลยนะครับแป๊บนึงนะคอแห้ง เอ้ยคอแห้ง <coughs> สำหรับแนวทางนะครับ ฮานอยแล้วก็ฟังฝั่ง เวียดนามอาจารย์ก็จะให้ แนวทางวันนี้เลยนะครับพิเศษกับ VP วิเศษเนี่ยในห้อง VP นะครับเดี๋ยวปักลิงก์ให้นะครับไปบูชาไม่ว่าเป็นพญาเล็บคุดปลาร้าปลาร้า1ลังนะครับส่งฟรีสนับสนุนนะปลาร้าอ.น๊อตตี้ด้วยปลาร้า1ลังก็400นะครับค่าส่ง70แต่ ในช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นคือส่งฟรี ตั้ง70 บาทเอาดีครับแล้วก็ได้เข้าห้องVIP ด้วย VIP จะมีหวยหุ้นมีแนวทางทุกอย่างนะครับในนั้นนะครับได้รัฐบาลด้วย ได้ใกล้ชิดกับอาจารย์นะครับแล้วก็ มีปัญหาอะไรมันไม่ต้องกลัวไม่เห็นมันเห็นก่อนแน่นอนนะครับ ปลาร้าเด้ออุดหนุนปลาร้าก็ได้เอาไปทานด้วยถ้าไม่ทานก็ไปฝากญาตินะครับ มีคำถามหนึ่งพี่เขาถามมาว่าถ้าพี่อยู่อะไรนะอยู่เมืองนอกอย่างนี้จะได้ไม่ได้ครับได้เหมือนกันนะฮะ เนาะ ก็โอนนะโอเค เนี่ยผมเห็นช่องของพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยทำ YouTube ปีเดียวได้50 ล้านโอ้โห อนาคตเราจะแบบนั้นไหมตอนนี้เราก็หลายธุรกิจนะครับก็ได้ YouTube ด้วย YouTube อาจารย์ก็ถ้าลูกศิษย์ดูนี่ก็ได้เงินอยู่นะหลักแสนอยู่นะ <laughs> หลักแสนหลายแสนอยู่อะนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้นะครับ ก็ช่วงนี้เหลือหลักหมื่นนะไม่รู้หายไปไหนหมดโอเคเดี๋ยวให้แนวทางกันเลยนะครับวันนี้พูดไม่ค่อยเก่งนะ นี่ยังไม่ได้ทำแนวทางลาวเลย นี่นะครับ ระหว่างที่รอลาวก็ฮานอยก่อนฮานอยวันนี้ฟัน9นะฮะ ฟัน9รูด9วิ่ง9นะฮะ94 95 90เอ้ยไม่ใช่94 95 99 90 93 92ฟังอีกครั้ง94ทำไมใช้อะไรไป95 99 90 93แล้วก็92ครับ3ตัวมี945 949 940 945 949 940ตัด45 49 40เล่นด้วยนะครับ หลุด9นะโอเคเม็ดเดียวใจเดียวก็49 94นะ ส่วนลาวนะฮะเดี๋ยวดูก่อนทางฝั่งลาว มันโอดก่อนมันออก777 87นะครับ
เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดโพตองมอน องค์พ่อมาโปรดภัยทั้งลูกหลานอยู่แท่นอ ให้องค์พ่อฮับหูที่โบซาพ่อสุญ
ลาวนี่4แล้วกันลาวก็4เหมือนกันนะครับใจเดียวก็4774เพราะว่า7มันมาตองมันอาจจะมาอีกนะครับ
ท่านผู้ฟังเอ้ย ขั้นได้ยินเสียงลำห้องลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำลายหลาย ถวยไทย
ทางตำลาวก็รุ่น4นะครับ47 48 49 45 40แล้วก็43นะฮะตำลาวนะตำลาวก็เข้าใจอยู่เนาะว่าอะไรอ่ะมันพูดตรงๆเนี้ยมันแบบบอก47 48 49 45 40 43หวยลาวนั่นแหละนะครับ3ตัวมี478 475 473 478 475 473โอ้คันหูไม่รู้เป็นอะไร นะครับ ใจเดียวก็477ใจเดียวก็เม็ดเดียวนั่นแหละเนาะโอเคนะ ก็จบลงไปทั้งสองแล้วอาจารย์ก็กำลังศึกษาวันนี้จะทำห้องใหม่เพราะห้องอาจารย์ค่อนข้างที่จะรกเดี๋ยวจะทำห้องไลฟ์สดห้องอัดคลิปใหม่นะครับเพราะว่ารกมากเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนะห่างไกลจากโรคร้ายโควิด -19 ขอให้เฮงๆทั้งฮานอยแล้วก็ ลาวเนาะ เฮงๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่คอยดูคลิปคอยกดไลค์คอยกดแชร์ให้บ่อยขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนจบ มันมีเพลงอยู่นะบ๊ายบาย จานนอตตี้วิปาฝากไปฟังเพลงตำหนักปู่ใหญ่ด้วยเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพาลูกศิษย์ทุกคนนะครับเข้ามาดูเพจจริงของอาจารย์น๊อตตี้นะครับก่อนอื่นเลยเราค้นหาเพจว่าอาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงานะครับก็จะเป็นตามที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะครับภาพปกก็จะเป็นภาพนี้นะครับนั่งปกพญานาคนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่ที่ 4,800 แล้วนะครับกดถูกใจรูปนี้นะครับไทม์ไลน์ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นป้ายนะครับคนผู้ติดตามตอนนี้ 28,000 นะครับเพราะว่าเพจอื่นนะครับปลิวไปแล้วที่เห็นนอกจากนี้คือเพจปลอมนะครับเพจจริงก็จะมีเพจนี้นะครับตอนนี้เล่นเพจนี้เป็นเพจหลักนะครับผมยังไงก็ติดตามเพจนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ กับอีกเพจหนึ่งตำหนักปู่ใหญ่คนอันนั้น 300,000 กว่าคนนะครับก็จริงเหมือนกันแล้วก็ณัฐพงศ์อันนั้น2 ล้านกว่านั้นก็จริงอันนี้พอกดเข้ามาก็กดให้มันเป็นถูกใจแล้วถูกใจแล้วกำลังติดตามแล้วตรงกระดิ่งนี้ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปมันจะมีตรงฟีดข่าวตรงนี้ให้เราตั้งเป็นกดเข้าไปเลยให้เป็นรายการโปรด นะครับเลือกรายการโปรดแล้วกดแล้วก็ตรงวิดีโอนี้ให้เลือกเป็นทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทุกอย่างนี้เป็นทั้งหมดแล้วก็กดออกได้เลยครับนี่ก็จะถูกต้องครับเพจจริงตอนนี้ 28,000 เด้อนะครับฝากทุกคนเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับอาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงาครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
ภะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
น
นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับ ซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ